กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมนายแพทย์เรวัต วิสุทธิเวชสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเสรีรวมไทย ท่านประธานที่เคารพครับผมขออภิปราย สนับสนุนญัตติ การแก้ปัญหาหนี้นอกระบบ เพราะอะไรครับ เพราะว่าปัญหาหนี้นอกระบบนั้นเนี่ยเป็นปัญหาเรื้อรังของสังคมไทย และในปัจจุบันเนี่ยตัวเลขการเป็นหนี้ของแต่ละครอบครัวนั้นสูงขึ้นเรื่อยๆถ้าดูจากข้อมูลสถิติเนี่ยนะครับจะพบว่าขณะนี้เนี่ยตัวเลขหนี้เนี่ยสูงอยู่ที่ประมาณ สิบสี่จุดหกสี่ ล้านล้านบาทเมื่อสิ้นไตรมาสหนึ่งของปีนี้ และเพิ่มขึ้นประมาณ แปดหมื่น ล้านบาทเมื่อ เทียบกับไตรมาสที่สี่ของปีหกสี่ครับท่านประธานครับ ท่านประธานที่เคารพครับอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับแม้ว่ารัฐบาลเนี่ยจะพยายาม แก้ปัญหาเรื่องนี้ มากขนาดไหนก็ตามเนี่ยแต่ผมอยากเรียนว่า มาตรการต่างๆเนี่ยถ้าไม่ประสบความสำเร็จในการที่จะยกระดับ รายได้และฐานะ ความเป็นอยู่ของประชาชนแล้ว คือการยกระดับเนี่ยและยกฐานะจะต้องยั่งยืนด้วยนะครับจะต้อง sustainable มิฉะนั้นแล้วเนี่ยไอ้หนี้นอกระบบอันนี้ จะยังคงเป็นวงจรอุบาทอยู่คู่กับสังคมไทย อย่างไม่มีวันจบสิ้นครับท่านประธานครับ ท่านประธานที่เคารพครับ หลายคน อาจเชื่อว่า คนที่ต้องเป็นหนี้เนี่ย เพราะโง่ เพราะขยันไม่พอ แต่ผมไม่คิดและไม่เชื่อเช่นนั้นครับ ผมคิดว่าสังคมไทยเนี่ยมีความเหลื่อมล้ำ มีความไม่เท่าเทียม และโอกาสในการที่จะทำหากินนั้นเนี่ยมันไม่เท่ากันครับ ทำให้ผู้ที่อยู่ในฐานะที่ได้เปรียบ จะเอารัดเอาเปรียบ คนที่ด้อยกว่า คนที่จนกว่าจนโงหัวไม่ขึ้นนะ ผมอยากเรียนงี้ครับท่านประธานครับ เจ้าสัวเนี่ยที่สุมหัวอยู่กับผู้มีอำนาจ จะรวยล้นฟ้า แต่ประชาชนคนธรรมดาเนี่ย ผมท้าเลยให้ดิ้นรนจนตัวตายเนี่ย ก็ไม่มีวันที่จะมีโอกาสร่ำรวยได้เลยครับ นั่นคือความไม่เท่าเทียมกันของสังคมไทย ท่านประธานที่เคารพครับ ปัญหาหนี้นอกระบบเนี่ย เป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่ามีการข่มขู่คุกคาม และมีการทวงหนี้ด้วยความรุนแรง มีการทำร้ายร่างกายทำลายทรัพย์สิน นอกจากนั้นแล้วเนี่ยลูกหนี้ก็ยังต้องเผชิญกับอัตราดอกเบี้ยที่สูงเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดคือเกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ท่านประธานที่เคารพครับ คำถาม คำถามคือว่าทำไม ทั้งๆที่มีความเสี่ยง คนยังยังต้องไปกู้หนี้นอกระบบอยู่ คือเพื่อนสมาชิกหลายท่านก็ได้พูดไปบ้างแล้วนะครับผมจะขอย้ำอีกครั้งครับว่า เหตุผล หลักๆเลยเนี่ยนะครับก็เพราะว่ามันมีความจำเป็นต้องใช้เงินเร่งด่วน หรือว่าติดขัดในเงื่อนไขของสถาบันการเงิน ในระบบก็เลยกู้ไม่ได้ แล้วก็ หลายรายก็คือมีรายได้ที่ไม่แน่นอนทำให้สถาบันการเงินเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะปล่อยกู้ให้ได้ นอกจากนั้นนะครับการกู้ยืมในระบบก็มีขั้นตอนที่ซับซ้อนและใช้เวลาในการดำเนินการมากเกินไป เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ต้องการเงินอย่างเร่งด่วนเนี่ยก็ไม่มีทางเลือกครับจะต้องไปใช้การกู้หนี้นอกระบบอยู่ดีครับ ท่านประธานครับ รูปธรรมที่ชัดเจนว่าหนี้นอกระบบเนี่ยจะเป็นวงจรอุบาทที่วนเวียนซ้ำซากก็คือว่า เราจะเห็นว่าเกิดธุรกิจ หลอกลวงประชาชนเนี่ยอยู่บ่อยๆเช่น ธุรกิจแชร์ลูกโซ่ ที่เป็นแบบคลาสสิก จนกระทั่งไปถึงเรื่องของการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่มาเป็นเครื่องมือ ซึ่ง อันเนี้ยปรากฏเป็นข่าวเป็นระยะระยะครับ ท่านประธานครับ หลายคนเนี่ยคิดว่าธุรกิจฉ้อฉล ดำรงอยู่ได้เกิดจากความโลภของเหยื่อแต่จริงๆแล้วมันเป็นการประจานความล้มเหลวของรัฐบาล ในการขับเคลื่อนให้ประชาชนอยู่ดีกินดีตามแนวนโยบายที่สวยหรู เหมือนยาพิษอาบน้ำผึ้งที่ว่ามั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนครับ ท่านประธานครับ ถ้าผู้คนในสังคมเนี่ย มีชีวิตในปัจจุบันได้รับการดูแลเติมเต็มในปัจจัยพื้นฐานการดำรงชีวิตอย่างเหมาะสมตามอัตภาพของแต่ละบุคคลหรือแต่ละครอบครัวแล้ว พวกเขาเหล่านั้นนะครับจะไม่จำเป็นต้องมาขวนขวายควานหาความหวัง ในอนาคตที่เต็มไปด้วยการหลอกลวงของมิจฉาชีพแบบที่เราได้รับรู้กันอยู่ทุกวันครับ สุดท้ายครับท่านประธานผมจึงขอสนับสนุน ญัตติแนวทางการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบเป็นข้อเสนอแนะให้รัฐบาลไปรับดำเนินการครับ
ครับขอบคุณครับหมอครับ
ขอบพระคุณครับ